สวัสดีครับ ผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมพาเพื่อนๆมาดูรถคอกกันบ้างนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามหากันมาเยอะมากๆนะครับแล้วก็คันนี้เป็นอะไรที่สุดมากๆนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับทำจากพี่เม้งนะครับเม้งซังนะครับเป็นเทอร์โบคู่นะครับแล้วก็มีการวางอินเตอร์ที่แบบว่าสวยมากๆที่สำคัญนะครับงานคอกคันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สวยสุดๆนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถของเจนแฮนคอกซิ่งนะครับคันนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปคุยกับเจ้าของรถกันก่อนว่ารถคันนี้ครับเขาทำอะไรบ้างเนาะโอเคไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ร้านปราโมทย์คอกซิ่งราชบุรีนะคะ
ร้านปราโมทย์คอกซิ่งราชบุรี
ใช่ค่ะร้านปรา ใช่ค่ะ
นะครับแต่ปกติคนเขาจะเรียกเจแนนคอกซิ่งเหรอ
ใช่ค่ะเจนายคอกซิ่งค่ะ
นะครับนี่คันนี้เป็น Dmax 2020 ก็คือเป็นตัวแท้
20 ค่ะ
2020 เลย
ใช่ค่ะ 2020 แท้เลยค่ะแต่ว่าแปลงหน้ามาเป็นตัวสูง
นะครับ อ๋อก็คือแปลงข้างล่างใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แปลงเฉพาะกระจังหน้าค่ะ
นะครับ อ๋อ
อย่างอื่นปกติหมดเลยค่ะ 2020 แท้
แท้ๆเลยแต่ตัวเครื่องอันนี้เป็นเครื่อง
ใช่ค่ะแท้ๆเลยค่ะ
3,000
ใช่ค่ะ เครื่อง 3,000 ค่ะ
นะครับนี่วางเทอร์โบคู่ไว้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เอามาทำอะไรที่พี่เม้งมั่งครับพี่
มาทำห้องเครื่องเลยค่ะ
ห้องเครื่องทั้งหมดนี้เลย
ใช่ค่ะ ห้องเครื่องทั้งหมดเป็นของเม้งซังราชบุรีเลยค่ะ
นะครับ สุดยอดมากนะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูทรงรอบคันก่อน
ค่ะ ค่ะ
คันนี้เนี่ยจัดทรงมาแล้วนะครับอันนี้บรรทุกจริงไหม
ค่ะ บรรทุกได้จริงค่ะใช้งานได้จริง
บรรทุกได้จริง
ใช่ค่ะ
ข้างหลังนี่คือเป็นเพลาลอย
ใช่ค่ะเพลาลอยค่ะ
ข้างหน้านี่ก็คือโหลดมาเรียบร้อยจัดทรงเรียบร้อย
ใช่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ทำที่ไหนมาครับพี่
ร้านช่างกลชุมพรค่ะ
ร้านนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นร้านดัง
ใช่ค่ะ ดังนะคะ
ใช่ไหมส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าใครทำเพลาลอยใครทำรถคอกก็จะต้องไปที่เขาอ๋อเราจัดทรงจากที่เขามาเลยทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยป่ะพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งข้างหน้าทั้งหลังเลยค่ะ จัดทรงเป็นของร้านช่างกลชุมพรเลย
ครับก็คือทำเพลาลอยด้วยที่เขาใช่ไหม
ใช่ค่ะทำเพลาลอยด้วยค่ะ
นี่แล้วก็อันนี้เป็นล้อเพลาลอยนะครับเป็นล้อเลนโซ่เนาะ
ใช่ค่ะ ของเลนโซ่ค่ะ
นี่ใช้เลนโซ่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ใช่ค่ะ เลนโซ่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ
นะครับ อย่างนี้ทุกได้ประมาณกี่ตันครับพี่
ประมาณ4 ตันถึง4 ตัน 5ค่ะ
4 ตันถึง4 ตัน 5นะครับตัวคอกเนี่ยเป็นวัสดุอะไรพี่
ใช่ค่ะ เป็นงาน burn ไทเทเนียมนะคะ หลังแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ เพราะยังไม่มีใครทำเลย
อ๋อ คือเป็นไทเทอะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
เป็นงาน burn ไฟทั้งหมดเลยค่ะไม่ใช่งานไดนะคะ
ครับ
ปกติที่เราเห็นจะเป็นงานไดธรรมดา
อ๋อ คือเป็นเลดไดสี
ใช่ค่ะ เลดไดสี
แต่อันนี้คือเป็นไทเท
ใช่ค่ะเป็นงาน
นะครับ
burn นะคะ ใช้ไฟ burn ทั้งหลังเลยค่ะ
ครับอันนี้คือที่ร้านเจ๊ทำแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะที่ร้านหนูทำค่ะ รับต่อคอกอยู่แล้วค่ะคอกเหล็กล้วน
ครับ
แซมเลดหัวเลดหรือว่างานไดงานไทเทรับหมดเลยค่ะ
อ๋อไทเทแบบนี้ก็รับแล้วแต่อันเนี้ยเป็นคันแรก
ใช่ค่ะรับค่ะ ใช่ค่ะหลังแรกในโลกก็ว่าได้เพราะยังไม่มีใครทำเลย
โอ้โห ทั้งหมดทุกชิ้นเป็นไทเทหมดเลย
ใช่ค่ะหมดเลยค่ะ
นะครับ
มีเฉพาะสับท้ายหลังตัวนี้จะเป็นแค่งานได
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
งานไดสีธรรมดาใช่ค่ะอันนี้จะเป็นงานไดสีธรรมดา
นะครับ ก็จะเหมือนนะดูแล้วก็ใกล้เคียงกัน
ค่ะคืองานถ้าเป็นงานไดสี
นะครับ ครับ
ที่อื่นเขามีหมดแล้วพี่ใช่ที่ไหนก็มี
โห แล้วอย่างนี้ปกติราคาอยู่เท่าไหร่ครับถ้าเกิดว่าเป็นไทเททั้งลูกเลยแบบเนี้ย
ถ้าเกิดว่าแบบนี้ราคาอยู่เกือบ200,000นะคะพี่
200,000
ใช่ค่ะ
อลังการแต่ก็อย่างว่าทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าราคาไทเทแค่เส้นหนึ่งเนี่ย
ค่ะมันแพงค่ะพี่ใช
ก็แพงแล้ว แล้วก็ในเรื่องของการที่แบบเชื่อมด้วยมาดูใกล้ๆ
่
คือแบบรายละเอียดของการเชื่อมคือเนียบมากนะครับ
ค่ะ เชื่อมอาก้อนค่ะพี่
อันนี้คือที่ร้านทำหมดเลย
ใช่ค่ะที่ร้านทำหมดเลยค่ะ
นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคอกสแตนเลสที่ไดสีอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเจ๊
ถ้าคอกสแตนเลสได้สีทั้งลำเลยไหมคะพี่
เต็มๆเลยแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นสแตนเลส
ถ้าเต็มลำก็อยู่หลังอยู่ประมาณ 5-6 หมื่น
5-6 หมื่นอ๋อก็เราเลือกได้เนาะแล้วแต่ว่าจะใช้แบบไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเลือกได้ ใช่ค่ะพี่เลือกได้ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเกิดเริ่มต้นเป็นเหล็กล่ะ
ถ้าเป็นเหล็กล้วนราคาอยู่ที่ 12,500 ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแซมเลสอยู่ที่
อ๋อก็
16,500
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่ก็เป็นทรงเดียวกันแบบนี้
มันมีหลายสไตล์ ใช่ค่ะทรงเดียวกันแล้วแต่ลูกค้าอยากจะได้หัวแบบไหนแต่อันนี้มันเป็นหัวตรงๆซึ่งเราทำไม่เหมือนใครใส่รถเราเองแต่ว่าถ้าเป็นที่ว่าใช้งานแบบทั่วไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ยุคปัจจุบันแล้วหัวเขาจะเป็นลายนิดหน่อย
อ๋อ
ใช่แต่อันนี้เป็นลายตรงๆคือเราทำไม่เหมือนใครพี่เราใส่รถเราเอง
ครับ ใช่ใช่เป็นต้นแบบแล้วถ้าลูกค้าอยากจะได้เหมือนกันก็ทำให้ได้
ใช่ ค่ะทำไม่ได้ค่ะตอนนี้มีคนติดต่อมาค่อนข้างหลายหลัง
นะครับ โอ้ อลังการมากคือแบบว่าพอเราเห็นรั้วด้านหลังเรามาเห็นห้องเครื่องโหเป็นอะไรที่แบบมาลงตัวเพราะในห้องเครื่องเนี่ยก็เป็นไทเทเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะไทเทเหมือนกัน
นะครับ แล้วก็คันนี้อย่างที่เห็นเราจัดทรงไปเรียบร้อยภายในก็เก็บเครื่องเสียงแบบเต็มลำเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเต็มลำเลยค่ะพี่
โอ้โห เครื่องเสียงอัดแน่นมากเป็นซับ10 นิ้วคู่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่แผงประตูนี่คือตีขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ค่ะ
ด้านหลังขึ้นใหม่จริงๆก็ฝั่งนี้ก็นั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้ค่ะนั่งได้3คนเลยค่ะปกติเลย
ครับ
ถ้าเราใส่เบาะแบบนู้นก็คือจะนั่งได้แค่2คนแต่อันนี้เราตีแผงนอนนี้นั่งได้เลย
ใช่ใช่ อ๋อก็คือขึ้นไปนั่งได้เดี๋ยวผมขอขึ้นไปนั่งได้ไหม
ใช่ค่ะนั่งได้ค่ะ ได้ค่ะลองเลยค่ะ
อ๋อก็คือนั่งได้แต่ก็ไม่มีที่พิง
ใช่ค่ะแต่ก็น่าจะสบายกว่าเบาะธรรมดานะคะ
อ๋อดีกว่าเบาะเคอร์กี้อย่างงี้
มันสบายกว่าพี
อ๋อนะครับอันนี้ก็เป็นเบาะเคอร์กี้มี
่ ใช่ค่ะ
พวงมาลัยนะครับแล้วก็มีเกจวัด Defi นะครับฝั่งนู้นก็จะมีวัด boost 2ตัว
ใช่ค่ะ
นะครับปกติเจ๊วิ่งงานอะไรไหม
คันนี้ทำไว้โชว์เฉย
อ๋อทำไว้โชว์แต่จริงๆอ่ะก็คือเป็น
ใช่ค่ะ
step ที่แบบว่าวิ่งได้จริงเพราะว่าเป็นเพลาลอยจริง
ใช่ค่ะใช้งานได้จริงใช
ถูกไห่มอันนี้ก็คือวิ่งทางไกลสบายๆ
วิ่งได้จริงค่ะใช่ค่ะวิ่งปกติเลยเพราะปกติก็วิ่งไปกับเม้งซังอยู่แล้ว
ครับรายละเอียดของห้องเครื่องทำอะไรไปบ้างพี่
ทำอะไรมั่งตรงนี้ถามเม้งซัง Thailand ดีกว่าค่ะพี่
ให้คุยพี่เม้งดีกว่า
ใช่ค่ะคุยกับพี่เม้งดีกว่าหนูไม่ค่อยเข้าใจ
นะครับแล้วอย่างนี้สำหรับใครที่จะติดตามเจ๊สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ติดตามทาง Facebook ได้เลยนะคะ Facebook ปราโมทย์
ครับ
คอกซิ่งนะคะเบอร์โทร 0986408024 ได้เลยค่ะ
นะครับก็คือรับทำคอกโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะทำคอกโดยตรงเลยค่ะพี่
นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เม้งกันว่าสำหรับห้องเครื่องคันนี้เขาทำอะไรไปบ้างนะครับโอเคขอบคุณเจ๊มากครับผมครับแล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่เม้งแล้วครับสวัสดีครับพี่เม้ง
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
นะครับคันนี้โอ้โหอลังการงานสร้างเหมือนกับทุกๆคันเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่สไตล์การแต่งเนี่ยก็คือจะแปลกแหวกแนวไปจากคันอื่นอีก
ใช่ detail จะแปลกแหวกแนว
นะครับ ครับคันนี้นี่เริ่มต้นทีแรกเป็นยังไงมาพี่
โจทย์มันคือเป็นสไตล์แบบรถคอกมันต้อง match กันทุกอย่าง
ใช่เพราะข้างหลังนี่เขาก็เป็นไทเทมา
ใช่คือ ใช่ข้างหลังไม่เท่แล้ว เราก็ต้องทำให้มันแบบ
รับกัน
ใช่ให้มันรับกับชุดท่ออินเตอร์สีท่ออินเตอร์ก็ต้องรับกับตัวชุดคอก
ครับอันนี้เริ่มต้นจากตรงไหนก่อนพี่
ครับ ผมจะเริ่มจากงานยากก่อน วาง detail
วางตำแหน่งเทอร์โบอย่างนี้เหรอครับ
ตำแหน่งเทอร์โบใช่แต่คือในการทำมันทำยาก
ฮะ
คือรถเนี่ยต้องการเน้นใช้งานเน้นทนเราเริ่มจาก
ครับ
header ครับ header ผมเน้นเดิมเลย
อันนี้คือใช้ head เดิม
head เดิมเหล็กหล่อครับคือเน้นเราเน้นทนเสร็จปุ๊บแล้วขึ้นเทอร์โบลูกแรก
ครับ อันนี้คือลูกแรก
F5
ครับ
ใช่แล้วก็หาตำแหน่งจุดยึด
ครับ
ใช่คือจะไม่มีการเชื่อมจะเป็นอะแดปเตอร์หมดเลย
อ๋อ
ใช่อะแดปเตอร์นะครับเนี่ยเราสังเกตว่าจะมีจุดยึด
ครับ
หมดเลยครับคือที่หนา
พอรับน้ำหนักด้วย
แข็งแรงใช่
ครับ
รับน้ำหนักเยอะเพราะว่ามันยืดออกมาเยอะ
อ๋อ
แล้วก็ต่อขึ้นมาด้วยลูกสอง
ครับ
ลูกสองเป็น wastegate ใช่ครับ wastegate เราก็ยึดกับตัวอะแดปเตอร์อีกทีนึง
ครับ
คือชิ้นงานนี้ไม่สะท้านไม่สั่น
แล้วอย่างตรงนี้อันนี้ต้องขึ้นใหม่ปะ
ตรงนี้เราตัด ปากเราตัดเดิมทิ้งแล้วเราขึ้นมาใหม่
อ๋อครับ
ให้มันรับกัน
อันนี้ทำสีเป็นแบบ
ทำสี
powder coat ป่ะพี่ใช่ไหม
อันนี้เป็นสีพ่นเคลือบด้วยพวก 2K อะไรเงี้ย
อ๋อคือเหมือนกับสีรถเลย
แต่ทนความร้อนได้ เป็นระบบเดียวกับสีรถเลยใช่
ครับ โหแค่เฉพาะชุดเทอร์โบเนี่ยก็อลังการแล้ว
ใช่
<laughs> นะครับ
<laughs> ครับ
โอ้แล้วก็คืองานพวกนี้เนี่ยเป็นไทเทหมดเลยรับกับสีคอกด้านหลังสวยแล้วแบบดูแข็งแรงมาก
ไทเท ใช่ ใช่ต้องแข็งแรงเราใช้งานจริงเลย
โอ้ อย่างนี้ทำยังไงให้สีมันเป็นแบบนี้อะพี่
ของผมเป็นตู้อบตู้ยิงครับ
ครับ
แล้วก็ยิง
เพราะปกติเนี่ยสีสแตนเลสมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้
ใช่ มันจะแบบ
ใช่ไหม
ด้านคนละแบบ
อันนี้มันจะดูแพงมาก
ใช่อันนี้มันจะดูแบบ
ดูแพง
ใช่ใช้วิธีการเดียวกับพวกทำแบบไทเทเนียมที่เป็นงานด้านอ่ะ
ครับ อย่างข้างหลังเนี่ยพี่ตรงท้ายอันนี้ต้องเป็นสีที่ทนความร้อนถูกไหม
อันนี้สี ใช่สีทนความร้อนพวกนี้ต้องเป็นสีพวกนี้สีหมดเลย
ใช่ครับ
เป็นสีตรงนี้สี
เพราะอย่างด้านหลังเนี่ยที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยคือจะร้อนจัดมาก
ร้อนมาก
ร้อนมากคือสัมผัสไม่ได้เลย
ไม่ได้ใช่ครับพองแน่
นะครับ แล้วอย่างตัวเครื่องยนต์เขาพี่อันนี้เป็นเดิมๆ
เดิมๆ standard
กำลังอัดพวกนี้พี่กับเครื่องเดิมมันรับกันได้ใช่ไหม
โอ้ยสบายเลยครับอันนี้เป็น 3,000 เนี่ย 3,000 เป็นแรง
อ๋อ มันเป็นเครื่อง 3,000
ใช่ครับ 3,000 เป็นแรง
มันไม่ใช่เป็นตัว 1.9 ถ้า 1.9 อาจจะต้องใช้เทอร์โบเล็กมาปั่น
ใช่
อาจจะใช้คู่ระหว่างโบ 3,000 กับ F5 แค่นั้น
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือ 3,000
แต่อันนี้มันสามารถใช้โบใหญ่ได้
พลังมันเหลือผมว่าเดิมๆอ่ะเดิมๆที่ผมทำอยู่ทุกวันนะครับเปลี่ยนท่อของ
ครับ ฮะ
DGR นะผมว่าแรงนะ
แรงเลย 3,000 เนาะ
เดิมๆเดิมๆกำลังมันเยอะมาก
นะครับนี่แล้วก็ฝั่งนี้ก็ทำเป็น
ท่อรั่วไม่ดี
ท่อร่วมใหม่ นะครับ
แต่ปกติจะเป็นอลูมิเนียมด้านอันนี้ก็เงา
อันนี้เป็นชุบเหรอพี่
เป็นปัดเงา
ปัดเงา
ปัดเงา
แต่วัสดุเหมือนกัน
วัสดุเหมือนกันครับแต่ปัดเงา
อ๋อเราเจอทุกคันก็จะเป็นทรงนี้แต่จะเป็นด้าน
เป็นด้านสีแบบอลูมิเนียม
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ปกติจะประมาณนี้
เนี่ยแบบนี้เลยแต่อันนี้เราเปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นเงาบ้างอะไรเงี้ย
ก็ดูโอเคนะเพราะว่ามันก็รับกันกับพวกนี้หมดเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญเลยผมชอบตรงนี้มากเลยอะการวางตัวอินเตอร์ ปกติอินเตอร์เนี่ยมันจะต้องเข้าด้านข้าง
ตรงนี้ ข้างด้านข้าง
อันนี้เราต้องขึ้นหัวขึ้นท้ายใหม่ไหมพี่แบบนี้
ไม่หมดเลยตรงนี้ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันตรงนี้เสียเวลามากเลย
ใช่ไหม ทำไมถึงนึกที่จะต้องเอามาวางตรงนี้พี่
คือเราไม่เปิดฝากระโปรง เรามองด้านหน้าเข้าไปนะครับมันก็จะเห็นอินเตอร์แล้วว่ารู้แล้วเป็นอินเตอร์
อ๋อ เห็นทางนี่เลยอ่ะเห็นไทเทเนียมวิ่งเลยอ่ะ
ไทเทเนียม ใช่ตรงนี้เราจัดทรงยากมาก
อ๋อ ครับ
ใช่ต้องใส่อินเตอร์ใส่กันชนเข้าไปแล้วก็เล็งดูว่าเห็นไหมถึงค่อยขึ้นงาน
ครับ แล้วปกติคือเราจะไม่เห็นเลยอะว่าใครจะมาเอาทางเข้าทางออกอะเข้าจากฝั่งนี้อันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นเลย
ใช่ ใช่และอย่างคือเรามี
นะครับ
ถังน็อตด้วยท่ออินเตอร์เราก็ต้องบีบให้มันแคบลง
อ๋อเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะบานออกข้างๆอ๋อ
ใช่ มันบานออกไปใช่ครับ มันจะดูแบบไม่ pure อ่ะ
อันนี้ก็จะต้องเพียวลงมาเพื่อให้มีตำแหน่งของการวางอินเตอร์
ใช่ครับ
ตอนนี้เครื่องยนต์อ่ะมันถูกบีบมาฝั่งนี้ก็โล่งฝั่งนี้ก็โล่งถ้าเราถังออกเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยเนาะ
ตรงกลางพอดีใช่
โอ้โหนี่คือ center สวยมากสำหรับห้องเครื่องนี้นะครับ
ใช่แล้วมันจะดูแบบแปลกๆนิดนึงอะไรเงี้ย
อย่างตัวสีฝาวาล์วเนี่ยเราพยายามทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถถูกไหมพี่
ใช่สีเดียวกันเลย
ลายของฝาวาล์วกับลายของรถทั้งคันเนี่ย
ครับ
อันนี้แสดงว่ามาออกแบบที่พี่
ใช่ออกแบบที่นี่คือต้อง match กันทั้งรถกับลายฝาวาล์วก็ต้องลายเดียวกัน clean แต่ดูแบบมีอะไรนิดนึงอะไรเงี้ย
นะครับอย่างนี้คือใช้งานได้ปกติอันนี้ข้างหน้านี่เป็นหม้อน้ำถูกไหมพี่หม้อน้ำแผงแอร์
ปกติ ใช่ครับหม้อน้ำ แผงแอร์อยู่ครบ
นะครับ
อินเตอร์อยู่ครบ
ABS อยู่นี่
ABS อยู่นี่
ย้ายมานี่แล้ว
ซ่อนอยู่
นะครับ
ใช่
นี่ระบบเบรกนะครับก็เก็บหมด
ระบบเบรก เก็บหมดครับ
โอ้โห สุดยอดอันนี้ดูแบบเหมือนจะ clean แต่ก็ไม่
ขีด
clean
<laughs>
ดูเหมือนแบบของอุปกรณ์มันเหลือน้อยแหละ
เหลือน้อยใช่ครับ
แต่มันอลังการตรงชุดตรงนี้แหละ
ใช่มันได้พวกสีสันครับ
นะครับ
ใช่
วันนั้นไปงานวัยรุ่นนครปฐม
ครับ
คันนี้นี่โดดเด่นเลยจากตัวเทอร์โบเนี่ยเนาะ
ส่งมันด้วยครับกูเดมส่งมันได้อะไรเงี้ยมันดูแปลกตาดี
ใช่ ปัจจุบันอ่ะคนทำเทอร์โบก็จะทำเป็นแบบว่าสีพื้นมัน
สีพื้นใช่
แต่อันนี้พอเราเล่นลูกเล่นปุ๊บมันจะเข้ากับถังน็อตด้วย
เข้ากันเลยใช่ผมเอาสีถังไปเทียบกันนี้ใช่ครับแล้วก็
ครับ อันนี้คือเราตั้งใจ
ตั้งใจแล้วก็อันนี้
ครับ
wastegate เราก็ให้สีมันใกล้เคียงกัน
อ๋อ
แล้วพวก fitting อะไรเงี้ยเราจัดให้มันแบบโทนคุมโทนไปเลย
ฮะ ใช่ใช่
ใช่มองสะอาดตากว่า
นะครับหัว fitting เราก็จะเป็นสีเดียวกันหมดเลย
ใช่สีน้ำเงินทั้งตัวเลย
นะครับ น็อตฉีดโชว์ถูกไหมพี่
ฉีดโชว์
นะครับออกสองฝั่ง
ใช่ครับ ฉีดอันนี้ก็ปรับได้ครับปรับได้ปรับองศาได้หน้าหลัง
อ๋อ อยากจะขยับตรงไหนอะไรยังไงได้หมด
อย่าขยับไม่ให้มันชนกันอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนทิศทางมันได้
ครับตรงคานนี่ตรงคานก็ขึ้นใหม่
ใช่คานแล้วก็โชว์ solenoid ปกติซ่อนไม่ซ่อนแล้วครับโชว์เลย
ครับ
ใช่
สวยด้วยเพราะว่าตำแหน่งมันได้ แล้วก็มีชื่อของพี่เขา
บอกตำแหน่ง ใช่ครับอันนี้ชื่อ
นะครับ แล้วอย่างถังน็อตพี่ขอถามหน่อยดิว่าอย่างไว้อย่างเงี้ยตะกี้คุยกับเจ๊แล้วเจ๊บอกว่าเคยวิ่งขับปกติเลยมันไม่อันตรายพี่แบบนี้
ครับ อันตรายไหมไม่อันตรายแต่คือมันจะโดนความร้อนจะหมดเร็ว
อ๋อมันระเหย
มันระเหยมันจะกลายเป็นน้ำพวกเนี้ย
ครับ จริงๆก็ควรที่จะเอาออกตอนเวลาใช้งานจริง
ใช่ใช้งานจริงก็ออกดีกว่าเราเอาไว้สำหรับโชว์เดี๋ยวฉีดโชว์
ครับ สุดยอดมากต้องบอกเลยว่ามาหาพี่เม้งที่ไรรถแต่ละคันเนี่ยคือไม่มีความเหมือนเดิมเลยสักคันหนึ่ง
มันต้องไม่จำเจพวกเนี้ย
นะครับเห็นรถที่อยู่ในอู่แต่ละคันเนี่ยทั้งรถของพี่รถนะครับแล้วเห็นมีอีกคันหนึ่งที่เป็นแบบทรงเหมือนรถแดกอันนั้นเป็นรถใครพี่เนี่ย
ครับ ครับ อ๋อนี่เป็นรถลูกค้าเหมือนกันเทอร์โบอันนี้เทอร์โบ3ลูก
3 ลูกเมื่อกี้แอบดูนึกว่ามี2
เทอร์โบ3 ลูก
ลูกอ๋อมี3 ลูก
<laughs> มี3ลูก
สำหรับใครที่จะติดตามพี่เม้งตอนนี้นะครับสามารถติดตามพี่เม้งได้ช่องทางไหนบ้างพี่
ครับ ก็ในเพจครับท่อสูตรเม้งซังแล้วก็ Facebook ส่วนตัวครับเม้งซังเป็นภาษาอังกฤษ
ครับผม นะครับก็ตอนนี้จริงๆก็ท่อสูตรทุกอย่างก็ยังมีขายปกติ
ปกติ
มีพวกอะไหล่ตกแต่งห้องเครื่อง
ใช่ตกแต่งห้องเครื่องครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงแบบนี้ถ้าเกิดใครที่จะเอามาปั้นใหม่ทั้งคันแบบนี้ก็เข้ามาได้ที่นี่
ใช่เข้ามาคุยกันก่อนใช่รายละเอียด
นะครับ นะก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับโรงงานใหม่ใหญ่โตมากนะครับ
ครับ
จริงๆมาเที่ยวมาดูก็ยังดีต้องบอกเลยว่าอลังการ
ได้ครับมาเที่ยวก็ได้ใช่แวะมาเที่ยวได้
นะครับ นะ
มานั่งคุยกันได้ครับสบายๆ
โอเคขอบคุณมากครับพี่เม้ง
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่ชอบสายแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสายโชว์สายแรงจริงๆพี่เม้งทำได้หมดเพราะรถแข่งก็มีอยู่หลายคัน
ครับ ได้หมด ใช่ครับ
สำหรับคลิปนี้ครับใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่เม้งลากันไปก่อน
ครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ